สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาเด้อกินข้าวนำยายค่ะ มื้อนี้กินแซ่บๆจ้ะลาบไก่ค่ะต้มไก่ค่ะ อายห้วยๆเลยค่ะ มานะคะมากินนำกันจ้ะจานผักกระจานก็มีมะเขือหอมแดงจ้ะผักกาดหอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลาร้าสับ ถ้วยเดิมมามาค่ะมา กินน้ำยายเด้อ อันนี้จานข้าวหลามจ้ะ เอามาอยู่ปีซะจานข้าวหลาม ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็ติบข้าวเหนียวด้วยจ้า มา มามามา มากินนำยาย ข้าวเหนียวร้อนๆ ก่อนอื่นก็ หาขนมกินก่อนเด้อค่ะ เอ๊ะขนมยายไปใส่เนาะไปยังกินก่อนอาหารนี่เนาะแป๊บหนึ่งได้จ้า ยายไปเอาถุงยาก่อน มาค่ะมาค่ะมา แซ่บๆด้วยกัน ลาบไก่ใส่ปีด้วยจ้ะ <laughs> ได้ปีกล้วยตัวนี้ในน้อยๆมากหัวหนึ่ง อึ๊บเสิร์ฟเขาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ยังนี่เนาะ สวัสดีจ้า FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็คนกำลังจะมาเป็น FC แม่ติ๋วทุกท่านนะคะมากินข้าวนำยายติ๋วจ้า ลาบไก่จ้าไก่เหนียวนะคะ นี่ก็ต้มไก่เหนียวจ้า อันนี้ทอดไข่หลานจ้า ผัก <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บ มะเขือม่วง แล้วก็คล้ายบักเขือคืนจ้ะ เขือม่วงไม่อร่อย ที่เล่าก็จะเมื่อบ้านละ ส่วนใหญ่ใหญ่ๆ สดสาใจดีจ้ะ ลาบเผ็ดละอันนี้ละยายเลยบ่ได้ใส่พริกป่นเด้อจ้ะ ว่าสิคนหน่อยๆก็หลายคือเก่าจ้ะ สวัสดีจ้า
ว้าแม่ติ๋วโทรมาเนาะอีหลาเพิ่นบอกอยู่
จ้า
แม่ข้าเอาข้าวให้มา
สวัสดีจ้า FC หน่อยกำลังทำคลิปจ้าแม่หวานโทรมาจ้ะ
เอาฮัลโหลฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกับแม่ติ๋วเด้อ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดี FC แม่ติ๋วนะจ๊ะ
กินข้าวกับลาบไก่ต้มไก่มาไก่เหนียว
เอาเหรอ
จ้ามา
อ๋อ จ้าจ้า โอเค กินไปนานแล้วยังกินนานยัง
อ่ะ ได้5 นาทีแล้วใกล้จะปิดแล้วจ้า
กินนานจ้ะ อ๋อ
คุยได้ คุยได้เราไม่มีความลับกับ FC ของเรานะคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี ตะกี้เอาข้าวให้หมาจ้าอาบน้ำหนูเทียนบอกแม่ แม่ติ๋วเขาโทรหา อ๋อแม่ขออาบน้ำก่อนเอาน้ำเอาข้าวให้ลูก
รู้อยู่ก็เลยปิดก็เลยมาทำคลิป
อ๋อ ต้นเกมโอที่แม่แกะไว้นั่นแหละ ลูกมันเล็กนะ แต่มันหวานหวาน เออ
จ้า
มันอมเปรี้ยวอมหวานมันอร่อยนะนะเขาบอกว่าตัดมาใหม่ ตัดมาใหม่นะ แต่ว่ากินได้ มันแก่จัดมันกินได้มาลองกินสองลูกอย่างอร่อยเลยแม่ติ๋วเออ
ขอบคุณมากค่ะ แม่หวานส่งส้มโอมาให้กินอีกละค่ะพี่น้องพรุ่งนี้ก็ถึง
พรุ่งนี้น่าจะถึงนะ
เหลือง แม่ติ๋วลืมไอ้ไม่ได้ลืมหรอก ไอ้อู้ไปส่ง มัวนอนคิดว่ามันใกล้ไง
อ๋อ
ของที่แม่หวานสั่งซื้อน่ะ ตื่นขึ้นมาอู้ไปส่งแล้ว น้องพาวเฝ้าร้านมันใกล้ๆเนาะ
อ๋อ หนู
ว่าจะเอาไอ้นั่นใส่ให้
เพลง
รอให้หมูยอมันเย็นไง ก็ตัวเองเข้าไปนอน
อืม
ว่าจะเอาไอ้น้ำปูกับยาใส่ให้สักขวดนึง แต่น้ำปูเอาไว้เที่ยวหลังแล้วกันเนาะ
จ้า อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ขวดครึ่งอะนะ
จ้าจ้า
ขวดลุยครึ่งแล้ว
อ่า
อย่ามองนะ
จ้า นี่ละจ้าพี่น้องมีหยังกระส่งให้กันกินยังสิละจ้า อันซื้อกระซื้ออันให้ก็ให้จ้า
อันซื้อก็มี อันแบ่งให้กันก็มี
อืม
มีมันมีเยอะจ้า
เพื่อน YouTube
เออ
คนดีๆมีเยอะ
เพื่อน YouTube
ไม่พันน้อยใจอะไรให้กัน สงสัยอะไรถามเลย
อ๋อ ถามได้คุยได้เนาะเออ
จ้า แม่ติ๋วกับแม่หวานคบกันมาจะ2 ปีแล้วนะแต่ทำ YouTube มา
มันจะทะเลาะกันไหมเผื่อฟัง
<laughs>
เออหนูเทียนบอกว่าไลฟ์สดทะเลาะกันเผื่อฟัง
ใช่ไหม
ลูกก็สนับสนุน ไลฟ์ด่ากันคนชอบ ลูกสนับสนุน
<laughs>
เออ เออ
แล้วพรุ่งนี้ก็ดีกันเนาะ
แส
เข้าใจกันแล้วจ้าเนาะดีกันแล้วจ้า
เออเขาบอกว่า
<laughs> ไม่ไหวแม่ติ๋วทัวร์ลงทีนี้
พรุ่งนี้ก็ ไลฟ์ดีกันละจ้าใช่ไหม
อ่า พอดีทัวร์ลง
แสนวิวแน่นอนหนูเทียนเขาว่าได้แสนวิวแน่แม่เขาว่าเออ
<laughs>
ป้าสรรหาบอกแม่
ลาบไก่ใส่หัวปี
เอาเบาลูกเบาเสียงเพลงนะ เออตลกเขา
เผ็ดมากเลย ลาบเองกินเอง เผ็ดเอง
ไม่กินผลไม้ใส่เข้าไปสัก5 เม็ดล่ะ
<laughs> คงไม่ไหวแล้วเอาหอมแดงก็ร้อนแรงละ
เออตื่มไงตื่ม
แม่นปะ
ตื่มอ่า
เดี๋ยวเมื่อหนาจะท่าไม่หวานอยู่หนูเทียนเลย
ฮะ
ถ้ายายหวานไล่สวนกินบักพริก เพื่อมันปัง
เออ อีหลาว่าไล่สดทะเลาะกันไล่สดทะเลาะกันแสนวิวแน่นอนเป็นว่า
เอาจังสิละ บ่แสนเก่าจังสิละ <laughs> หนูเทียนเลย
ด่ากันแล้วก็ดีกันเดี๋ยวคนก็งง เดี๋ยวคนเขาก็งงนะ
ทัวร์ลงแน่
โอ้ยปวด
ทัวร์คันใหญ่ลงแน่หอมแดงค่ะพี่น้อง
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ ซ่อนยายติ๋วนี่บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อซ่อนสดแกงนี่
อันใหญ่ไหมช้อนหรือตะหลิวหรือว่าทัพพี
ทัพพีทัพพี
โอ้ยเนาะ
เอากวดแล้วก็ติดถ้วยมาเลย ตักเอาตักแกงแล้วก็ติดถ้วยมาเลย
อ๋อ ว่าแล้วก็นวดยาหมองเล่นไปดีกว่า
วันนี้ตามเพื่อนเก่าหมดละ เดี๋ยวคืนนี้จะเอาเพื่อนเพื่อนใหม่เข้าบ้าน
เออ
น้องพาวเขาจะไปนอนกับพ่อกับแม่เขา
อ๋อ
2 อาทิตย์ละ นอนกับยาย
เออ
เดี๋ยวเด้อแม่บาน ย่าวละจบคลิปก่อน
จ้า
ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ FC แม่ติ๋วน่ารักทุกคนเลยจ้าเอาแม่บานล่า FC เฮาจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
รักทุกคนนะคะ